โรนัลด์ คูมันยอมรับว่าระดับต้องสูงขึ้นของเนเธอร์แลนด์หลังจากชัยชนะเหนือยิบรอลตาร์ 3-0 ในเกมยูโร 2024 รอบคัดเลือกนาธาน อาเก้งได้ 2 ประตูขณะที่เมมฟิส เดปายก็เป็นเป้าหมายที่เดคูอิบเช่นกันขณะที่ Koeman อ้างว่าเป็นชัยชนะครั้งแรกในการคุมทีมครั้งที่ 2 ของเขา ซึ่งเริ่มต้นด้วยการเอาชนะฝรั่งเศส 4-0 เมื่อ 3 วันก่อน ตั้งแต่เริ่มต้นเราเล่นไม่แม่นยำและเราไม่มีฟอร์มที่จะสร้างโอกาสที่ดีได้โอเคมีการบล็อกเยอะแต่ด้วยความเฉียบคมที่มากขึ้น เราทำประตูได้บ่อยขึ้นมาก เกมและผลการแข่งขันกับฝรั่งเศสไม่ดี ตอนนี้เราชนะแต่นั่นก็สมเหตุสมผลแต่โดยรวมแล้วมันยังน้อยเกินไป แง่มุมต่างๆ เช่นการเล่นตำแหน่ง การหมุนเวียนบอล การเข้าตำแหน่งที่เหมาะสม ในฐานะปีกหรือกองหลังจำเป็นต้องได้รับการปรับปรุงจริงๆ ฟุตบอลและระดับต้องสูงขึ้น ดับเบิลของอาเก้เป็นไฮไลท์ที่ไม่ต้องสงสัยสำหรับเจ้าบ้านกองหลังบันทึกการมีส่วนร่วมในการยิงมากกว่าผู้เล่นคนอื่นๆ 9 นัดสร้างสรรค์โอกาสได้ 7 ครั้ง มีเพียงเดปายที่ลงทะเบียนมากกว่าในนัดเดียวของเนเธอร์แลนด์ นับตั้งแต่ออปตาเริ่มรวบรวมข้อมูล และนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้รับข้อดีจากการที่เขาและเพื่อนร่วมทีมสามารถสร้างโอกาสได้มากเท่าที่พวกเอ ขาทำได้ มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักที่ผมยิงได้ 2 ประตูในเกมเดียว แต่กองหน้าของเราอยู่กันหนาแน่นมาก ดังนั้นบางทีนั่นอาจจะทำให้พวกเราที่เหลือมีพื้นที่มากขึ้น ในบางจุด ผมก็กำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ของแฮตทริก แต่มันไม่เป็นเช่นนั้น